สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวสกลนคร1วันค่ะ ไปกันเลยจ้า สถานีแรกเราอยู่ที่เต่างอย เต่างอย อันนี้ร้านค้า
เนี่ย
จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะ
ลุงพล ลุงพลท่านจะมาอีกไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะ
ครับ
พาไปไหว้พญาเต่างอยนะคะ
และตอนที่เรานำเสียง ครับ ครับเหรียญนำโชคใช่ไหม
นี่คือพญาเต่างอย
ครับหยิบมาเลยมาคณะต่อไปนะครับค่อยมาเปิดประตูโชคเป็นคณะต่อไปนะเดี๋ยวเพราะว่าเป็นคณะสายบุญใหญ่นะครับอาจารย์ได้ต้อนรับสายบุญท่าน นะครับ
หนูถ้าเรารอก่อนหนูอยู่นี่ประจำเหรอฮะ เราอยู่นี่ประจำเหรอเราเฝ้าอยู่เต่างอยประจำเลยเหรอ คันอะไรนักหนา ฮะ คันอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยเกาคักเกาเหน่เนาะ ตอนนี้เราถึงทางขึ้นวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
ขอบอกเลย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นอยู่ข้างบน เราก็จะมานั่งต่อคิว แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะคะทุกคน ระยะทางไกลเติบ เอา <laughs> เอาขาตั้งกล้องมาแต่ลืมเอาขึ้นมาด้วย อีกแล้ว วันนี้มีงานด้วยนะคะ
จุดลงทะเบียนพระภิกษุคืออะไรเนี่ย เนี่ยจุดลงทะเบียน
ฝังลูกนิมิต
จุดลงทะเบียนพระ
วันแรกคนก็เลยเยอะหน่อยนะ
ภิกษุคืออะไร จุดลงทะเบียนพระภิกษุคืออะไร
ทานน้อยๆเข้าฟรี
นี่เป็นศาลาโรงครัวหอฉัน อ๋อ เขาจะมีโรงทานกันตรงนี้นะคะ ก็เดินขึ้นไปอีก ร่มรื่นมากเลย ร่มรื่นมากเลยนะคะ เห็นไหมสมาชิกเรา เดินต่อไป
สวดแม่เมื่อกี้เป็นสวดแบบแรปไหม แบบแรป
เราจะมาทำบุญปิดทองลูกนิมิต ค่ะ
มันติดตัวเองตัวเองไปติด
ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมบุญอย่างวัดถ้ำผาแด่นนะครับได้ พักแล้วก็รับประทานอาหารตามอัธยาศัยในงานผูกพัทธสีมา นะครับอุโบสถวัดถ้ำผาแด่นก็ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกา
แม่ไปนั่งพักข้างในก่อนก็ได้ ให้หนูถ่ายคลิปก่อน ตรงนี้จะเป็นที่นั่งให้ มีเครื่องดื่มมีอาหารขายนะคะ
ไอ้วัดอันนั้นทางจีนมีแต่พญานาคเนาะช่วงอยู่ทางแถวนี้เนาะ
อู้เย็นเย็นตรงนี้นะ
สวยนะเออเย็นเนาะ โอ้
ปกติจะมีน้ำหยดนะ
สวยสวยปกติมันน้ำหยดใช่ไหม เย็นเนาะ มันตรงนี้เย็น
นี่นะถ่ายเลย
มันจะถึงไหนถึงชั้นที่สามเหมือนกัน
ท่าอะไร ไม่ได้ขึ้นไป ไม่ได้ขึ้นไป
มาดูฝีมือการโยนเหรียญ ของพ่อกับลูก <laughs> เข้าสักอันไหม
อ๋อ
ที่นี่มีโรงทานด้วยนะคะ แล้วเราก็เข้ามาในตัวเมืองมาหาอะไรกินก่อนนะคะ หิวข้าวมาก เลยมากินกันที่วิลลี่แหนมเนืองจ้า ครับ ช้อน
นี่เจ๊
กินเลยใช่ไหม
โรบินสันเพิ่มผักไม่อั้น แหนมเนือง
ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นพระธาตุเชิงชุม เราจะมาดูตลาด ผ้าครามนะคะ
เรียงงานแต่งงานอะไรเงี้ย
ก่อนกลับบ้านเรามาแวะตลาดบายพาสสกลนครจ้า ของป่าเยอะมากสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีพวกหน่อไม้เห็ด แล้วก็ผักต่างๆ นี่เลยไข่มดแดง แล้วก็อันนี้เป็นเขียดแดดเดียวนะทุกคน จะมาดูของป่าแต่เราก็ได้แต่ขนมเหมือนเดิมจ้า
คน
เจอกันคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปเที่ยวไหนตามด้วยนะ
ติด
บ๊ายบาย